สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ตุ่มเอาตัวนี้มาเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวยกใช้นะคะนะนะค่ะ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่รางก็เป็นรางไม้นะคะครบชุดแบบนี้นะคะหนึ่งระบบราคาหนึ่งห้าเก้าแปดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนึ่งชุดได้อะไรไปบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะจะได้ยกยกยิงมินิแบบนี้เลยค่ะนะนะค่ะ เป็นไม้ประดู่นะคะหนึ่งตัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไกนะคะจะเป็นไกเซฟแบบนี้นะคะนี่สแตนเลสด้วยนะคะนี่รางนะคะจะเป็นรางไม้แบบนี้เลยค่ะนะนะค่ะนี่ต่อมานะคะจะได้เป็นปีกอลูมิเนียมแบบนี้นะคะนี่แบบนี้เลยความหนาได้เลยค่ะ ตัวยางนะคะจะได้ยางไปหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีท่อ พี อี พร้อมเหล็กเสียบท่อไปให้นะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีลูกดอกให้หนึ่งลูกนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะนะนะคะครบชุดแบบนี้นะคะ ในราคาหนึ่งห้าเก้าแปดเท่านั้นค่ะประดู่นะคะนี่สวยๆแบบนี้เลย